สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบน่าสนใจมาก ๆ ในวงการฟุตบอลมาคุยกันนะคะ เป็นเรื่องของเด็กหนุ่มพรสวรรค์สูง วัยแค่ 15 ปีจากสกอตแลนด์ ชื่อเคียร์แม็กเมคิน ที่ล่าสุดเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้เพิ่งจะคว้าตัวไปตัดหน้าคู่ปรับอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยค่ะ
ใช่ครับ เรื่องนี้มันเป็นมากกว่าแค่การย้ายทีมของดาวรุ่งคนหนึ่งนะ คือมันสะท้อนภาพชัดมาก ว่านักเตะเก่งๆ ในยุคนี้เนี่ย ต้องเจอกับทางเลือกที่มันต่างกันแบบสุดขั้วเลย เป็นการเดิมพันอนาคตของตัวเองเลยครับ ระหว่างความแน่นอนกับความเป็นไปได้ที่ยิ่งใหญ่กว่า
โห ฟังแล้วเป็นการตัดสินใจที่หนักมากเลยนะคะสำหรับเด็กอายุ 15 แล้วอะไรที่ทำให้เด็กคนนี้ถึงกับแบบพิเศษขนาดนั้นนะคะ ถึงขั้นที่2ทีมยักษ์ใหญ่ต้องแย่งกันเลย
ครับ คือมันมีเรื่องเล่าหนึ่งที่ดังมากตอนที่เขาถูกเรียกไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของฮาร์ตครั้งแรก มีรุ่นพี่ในทีมเขาลองใจส่งบอลแรงๆมาให้
อือหือ
แต่แม็กเมคินกลับจับบอลแรกลงได้แบบนิ่มมากที่เขาเรียกว่า velvet touch อะครับ
สัมผัสกำมะหยี่ว่าพรสวรรค์นี่ไม่ธรรมดา แล้วสไตล์การเล่นของเขาเป็นยังไงคะ
เขาเป็นกองกลางตัวรุกที่มีสิ่งที่เรียกว่า มันสมองทางฟุตบอล หรือเซนส์บอลที่มันล้ำหน้ากว่าเด็กรุ่นเดียวกันไปเยอะเลย พาบอลไปข้างหน้าได้ดี สร้างโอกาสจากที่ที่ไม่มีอะไรได้เลย
อ๋อ
ซึ่งทักษะพวกเนี้ยส่วนหนึ่งมาจากการเล่นฟุตบอลในร่มฟุตซอลเลยพวกเนี้ยครับ ที่มันบังคับให้ต้องคิดเร็วทำเร็ว แล้วก็control บอลในที่แคบให้ดี
ค่ะ และพรสวรรค์ระดับนี้แหละที่ทำให้เขาต้องมาเจอทางแยกสำคัญ
ใช่ครับ ทางแยกระหว่างการอยู่กับฮาร์ตต่อไป หรือย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้
ซึ่งสองทางนี้มันต่างกันยังไงบ้างคะ
ทางแรกที่ฮาร์ตนะครับ ที่นี่เสนอเส้นทางที่จับต้องได้เลย พิสูจน์แล้วว่าทำได้จริง ก็คือโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่แบบเร็ว
มีตัวอย่างให้เห็นไหมคะ
ๆ มีครับ ชัดๆ เลยคือเจมส์วิลสันที่ได้เดบิวต์ตอนอายุ 16 แล้วก็ติดทีมชาติชุดใหญ่ตอน 18 เป็นแนวทางที่ชัดมากว่าลงเล่นในสกอตแลนด์ให้ครบ 100 นัดก่อน
แล้วค่อยย้ายไปทีมใหญ่
แบบนั้นเลยครับ เป็นเส้นทางที่ดูปลอดภัยมาก
ฟังดูสมเหตุสมผลมากเลยค่ะ แล้วทางเลือกที่2ล่ะคะแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาเสนออะไรมาสู้
ซิตี้ไม่ได้ขายโอกาสลงเล่นครับ แต่พวกเขาขายสภาพแวดล้อมระดับโลก
สภาพแวดล้อม
ใช่ครับ คือการพัฒนาฝีเท้าให้ไปถึงขีดสุด พวกเขามีทุกอย่างที่ดีที่สุด มีปรัชญาการพัฒนาที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีทีมที่เรียกว่า Elite Development Squad หรือ EDS
ที่เป็นทีมสำรองชุด U21 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นเหมือนด่านสุดท้ายก่อนจะก้าวขึ้นไปซ้อมหรือเล่นกับทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาโดยตรง
ต้นแบบที่ชัดที่สุดก็คงหนีไม่พ้นฟิลโฟเดนแน่ ๆ เลย
นั่นคือโปสเตอร์ของโปรเจกต์นี้เลยครับ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือเคสของริโกลูอิสที่เดินตามรอยโฟเดนเป๊ะๆ เขาเชื่อว่าการได้ซ้อมกับนักเตะระดับโลกทุกวัน ภายใต้โค้ชอย่างเป๊ปเนี่ย คือการพัฒนาที่ดีที่สุดแล้ว ดีกว่าถูกส่งไปยืมตัวอีก
แต่โฟเดนอาจจะเป็นเคสที่หนึ่งในล้านหรือเปล่าคะ มีเด็กอีกกี่คนที่เข้าไปในระบบของซิตี้แล้วก็หายไป
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนี่คือจุดที่ทำให้ระบบของซิตี้ยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีก เพราะถึงแม้ว่าหลายคนจะไม่ได้ขึ้นทีมชุดใหญ่ของซิตี้โดยตรงนะ
ค่ะ
แต่พวกเขากลายเป็นนักเตะที่มีมูลค่ามหาศาลในตลาดนักเตะแทน
อ๋อ อย่างเช่นโคล พาลเมอร์
ใช่เลยครับ โคพาลเมอร์ โรมิโอ ลาเวีย หรือแม้แต่เจดอนซานโช ทุกคนพิสูจน์ให้เห็นว่าระบบของซิตี้มันปั้นนักเตะให้เก่งขึ้นได้จริง ๆ และนี่อาจจะเป็นเหตุผลสำคัญเลย ที่ทำให้ซิตี้เอาชนะข้อเสนอของแมนยูไนเต็ดได้
ได้ยินว่าฝั่งนั้นถึงขั้นส่งเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมาช่วยคุยด้วยตัวเองเลย
ขนาดนั้นเลยครับ แต่ก็ยังสู้ไม่ได้
ฟังดูแล้วซิตี้มีระบบที่แข็งแกร่งมากจริง ๆ แต่ถ้ามองจากฝั่งสกอตแลนด์ล่ะคะ เขาก็คงกังวลเหมือนกันใช่ไหม
แน่นอนครับ เขากังวลว่าดาวรุ่งที่ย้ายไปอังกฤษเร็วเกินไปอาจจะหลุดจากระบบไปเลย ไม่ได้โอกาสลงเล่นสม่ำเสมอในช่วงอายุที่สำคัญมาก ๆ อย่าง 18-21 ปี ซึ่งนี่แหละคือความเสี่ยงที่แม็กเมคินต้องยอมรับ
สรุปแล้วการย้ายทีมครั้งนี้ก็คือการเดิมพันครั้งใหญ่ของเจ้าหนูคนนี้เลยสิมะคะ
เป็นการเดิมพันครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตค้าแข้งของเขาเลยก็ว่าได้ครับ ระหว่างโอกาสลงเล่นที่จับต้องได้ที่ฮาร์ตกับการเข้าไปอยู่ในระบบที่ดีที่สุดในโลก เพื่อลุ้นรางวัลที่ใหญ่กว่าในอนาคตที่ซิตี้
พรสวรรค์ของแม็กเมคินนี่คือไม่มีใครสงสัยแน่นอน แต่คำถามที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือว่า เส้นทางที่ซิตี้มอบให้เนี่ย มันจะดีกว่าการได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเพื่อเก็บประสบการณ์ที่ฮาร์ตส์จริงหรือ เขาจะก้าวตามรอยความสำเร็จของฟิลโฟเดนหรือจะกลายเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งพรสวรรค์ที่ต้องเลือนหายไประหว่างช่องว่างอันมหาศาลของทีมอะคาเดมี่กับทีมชุดใหญ่ในสโมสรระดับท็อปของยุโรปคะ